เพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้เครื่องมือฟังทางนี้นะคะ อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ตอนแรกก็งงว่าทำไมอ่ะเราไม่ได้เครื่องมือสักที บางคนน่ะ เพื่อนบางคนน่ะผู้ติดตามเขาน้อยมาก แล้วก็ยอดวิวน้อยมาก กดไลค์น้อยมาก ไม่มีมาใครมาคอมเมนต์เลย แต่ว่าโฆษณาเข้านะคะ ก็เลยสงสัยว่า เอ้ยเราอ่ะ ลืมตั้งค่าอะไรทำอะไรไม่ไม่เสร็จหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็เลยเข้าไปอ่านนะคะ เข้าไปทุกหัวข้อเลยค่ะที่แดชบอร์ดอะค่ะ เขามีหัวข้ออะไรก็คือกดเข้าไปกดเข้าไปกดเข้าไปให้ไปลึกๆเลยค่ะ เข้าไปอ่านให้หมดเลย อ่านเสร็จแล้วเราก็จะรู้ว่าเขาอะอยากให้เราโพสต์แบบไหนนะคะ โพสต์โพสต์ตามที่เขาบอกเลยค่ะ โพสต์วิดีโอโพสต์ข้อความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีบอกหมดเลยนะคะ ก็คือเราคิดเอาเอง ว่าเขาอยากจะให้เราเข้าไปอ่านก่อน พอเราอ่านแล้วเราก็ทำตามที่เขาบอกนะคะสองวันนะคะ หลังจากนั้นก็คือได้เลยได้เครื่องมือเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือสามารถสร้างรายได้ได้แล้ว เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ลองไปทำตามที่ไอบอกดู แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามไปเป็นเพื่อนกันนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ